สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอบายมุข6หลังจากที่เราได้ศึกษาร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องอบายมุข6มาแล้ว วันนี้เราก็จะมาสรุปร่วมกันว่าอบายมุข6คืออะไร ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ความหมายของคำว่าอบายมุข6อบายมุข6คือ ช่องทางของความเสื่อม เป็นเหตุแห่งความชิบหายวินาศย่อยยับ อบายมุข6ประกอบด้วย 1. เสพสุราและเสพของมึนเมา การเสพสุราและเสพของมึนเมา รวมไปถึงการเสพยาบ้า ยาอี ยาไอซ์ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้มนุษย์เราขาดสติ ทำให้เสียสุขภาพ เสียทรัพย์ ไปโดยเปล่าประโยชน์ ดังคำสุภาษิตที่ว่า หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคต 2. ชอบเที่ยวกลางคืน การเที่ยวกลางคืนทำให้เราเสียทรัพย์ เสียสุขภาพ นอนดึก แล้วก็ตื่นสาย ทำให้เราไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไปทำงาน 3. ชอบเที่ยวดูการละเล่นหรือมหรสพ การเที่ยวดูการละเล่นหรือมหรสพก็จะมีโทษเช่นเดียวกับการเที่ยวกลางคืน 4. เล่นการพนันทุกชนิด ดังสุภาษิตที่ว่า โจรปล้นบ้าน10ครั้ง ไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว ไฟไหม้บ้าน10ครั้ง ไม่เท่ากับเล่นการพนันเพียงแค่ครั้งเดียว เพราะการเล่นการพนันจะทำให้เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต 5. คบคนชั่วเป็นมิตร เป็นอบายมุขข้อที่พระพุทธเจ้าสอนให้หลีกเลี่ยงให้มากที่สุด เพราะคนชั่วย่อมชักนำเราไปในทางที่ไม่ดี 6. เกียจคร้านการทำงาน ความขี้เกียจจะทำให้เราไม่อยากทำงาน เมื่อไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน ทำให้เกิดความยากจนชีวิตตกต่ำ เราไม่ควรที่จะ นำเอาหลักอบายมุข6ไปปฏิบัติ ควรที่จะหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด ก่อนจากกันครูก็ขอฝากเนื้อเพลง เกิดมาสร้างบารมีให้นักเรียนได้ฟังและนำไปปฏิบัติ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในบทเรียนใหม่นะคะ
เกิดมาสร้างบารมี เราน้องพี่ทำงานยิ่งใหญ่ สั่งสมบุญเอาไว้เป็นเสบียงในการเดินทาง ข้ามวัฏฏะสงสาร อันยาวไกล
ไกลยิ่งกว่าดวงดาว แต่พวกเราไม่เคยหวั่นไหว เหนื่อยก็เหนื่อยเพียงกาย แต่ว่าใจ เราไม่ท้อ
ขอให้เราสู้ฝ่าฟันสร้างความฝันให้มันสูงค่า ด้วยรักและศรัทธาคือสายใยแห่งความดีงามเพราะใจทำได้ทุกอย่างจึงสร้างทางแห่งความสุขล้ำเป็นดังดวงเพชรเม็ดงามที่สุขใส อยู่กลางใจเรา